มีมาให้แล้วอีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับคอนโดโซนลาดพร้าวเสนานิคม ตอนนี้เราอยู่กันที่ Waterford Royal Suite นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในห้องกันต่อดีกว่าค่ะ เข้ามาในห้องปุ๊บจะเจอโซนครัวเล็กๆ น้อยๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ทำอาหารแบบเล็กๆ น้อยๆแบบจุกจิกแบบมินิมอลน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ และมีห้องน้ำภายในตัวด้านข้างนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำจะมีสุขภัณฑ์มาให้ครบพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ตัวนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ มีโซฟาแบบนี้ให้ 1 เซตนะคะ และด้านหน้าจะเป็นโต๊ะทานข้าวให้ 1 ชุดค่ะ ในห้องนอนก็เช่นเคยเลย มีประตูกระจกบานเลื่อนกั้นระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอน ในห้องนอนเขาตกแต่งสวยมากเลยนะคะ ด้านข้างเตียงจะมีโต๊ะเล็กๆ แบบนี้เอาไว้ทำงานหรือว่าอ่านหนังสือได้เลย และมีกระจกแบบเล็ก ๆ แบบมินิมอลมาให้ 1 เซตค่ะ และมีตู้เสื้อผ้าให้ 1 ชุดแบบนี้นะคะ ใหญ่จุใจมากเลยใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูระเบียงกันต่อดีกว่าค่ะ ระเบียงก็กว้างมากนะคะ สามารถนั่งชิลๆ รับลมชมวิวเป็นวิวสระนะคะ และระเบียงก็อยู่ทางทิศเหนือไม่โดนแสงแดดแน่นอนค่ะ ห้องนี้ราคาเพียงแค่ 1.79 ล้านบาท ของที่อยู่ในห้องนี้แถมฟรีให้หมดเลยนะคะ ได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า และเรายังมีให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อฟรีอีกด้วย ใครที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาได้เลย